สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าสำบายดีเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับแอนอีกแล้วนะคะวันนี้แอนสิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะมาเฮ็ดเมนูนะคะสุดแสนจะอร่อยเลยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็คือเมนูข้าวผัดสับปะรดนะคะหัวใจหลักของงานนี้นะคะพี่น้องค่ะก็คือบักนัดค่ะสับปะรดนั่นเองนะคะต้องบอกว่ามื้อนี้จะเฮ็ดให้พี่ชากินแบบอร่อยอร่อยนะคะซึ่งวันนี้นะคะข้าวผัดสับปะรดนะคะของเฮาก็จะผัดกับกุ้งนะคะก็สิมีกระเทียมมีหอมแครอทนะคะหอมใหญ่นะพี่น้องเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่นะคะเมล็ดลูกเกดนะคะนี่นะคะมาค่ะเรามาเริ่มกันเฮ็ดกันดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะเว้าหลายใหญ่ห่างก็ได้นี่ค่ะใส่น้ำมันลงไปนะคะน้อยนึงนะคะใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงแล้วก็นะคะบัดที่นี้ก็สิใส่กระเทียมค่ะนะคะเราใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะซึ่งเราก็ต้องระวังเพราะว่าเราใส่เขียงเดียวกันเนาะใส่กระเทียมลงไปนะคะผัดจึกคราวหนึ่งใส่กระเทียมลงไปค่ะพี่น้องนะคะโอเคค่ะวันนี้ใส่กุ้งค่ะพี่น้องใส่กุ้งลงไปเลยค่ะนะคะใส่กุ้งลงไปฉันบอกว่าฉันใส่กุ้งลงไปเนี่ยใส่กุ้งลงไป
ใช่
ใส่กุ้งลงไป
ใช่
ดูกุ้งสิ when I say ใส่กุ้งลงไป you have to move camera to to กุ้งเนี่ยกีเวียดกี้เนี่ย
Not really. Maybe people just want to see you.
ใส่กุ้งลงไปเด้อพี่น้องเด้อมาที่นี่นะคะเดี๋ยวเขาก็สิบ่คนหลายเนาะเพราะว่าอาหารทะเลคนหลายบ่ได้พี่น้องมันสิคาวนะคะข้าวผัดสับปะรดนะคะบ่ยุ่งยากเลยพี่น้องคันผู้ใดเห็นเบิ่งคลิปจะว่าจบเฮ็ดเป็นแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะนะคะเพราะว่าแอนกับบ่ได้เฮ็ดเร็วค่ะเฮ็ดช้าอยู่นะคะถ่ายกุ้งสีสุกๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเขาก็สิเอาเข่าลงมาที่นี่นะคะเครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องรสดีนะคะผงนะคะผงกะหรี่เนาะเขาก็จะใส่จักหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็นี่ค่ะผงชูรสนิดหน่อยแล้วก็จะใส่น้ำตาลปาดเข้าไปนิดนึงเราจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันจะมีความหวานนะคะของบักนัดอยู่แล้วนะคะคันเขาใส่ไปหลายมันก็สิเป็นเลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ใส่ผงพริกไทยพี่น้องบัดจบสำนั่นล่ะค่ะนะคะชิมรสตามต้องการเลยนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักเค็มมักหวานก็เฮ็ดใส่เจ้าของพี่น้อง เฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่เฮียนนี่คือสามารถสั่งได้เลยนะคะคักก็ร้านอาหารตามสั่งบางเทื่อร้านอาหารตามสั่งเฮาก็สั่งคักบ่ได้เด้นะคะเขาเจ้าสิแม่นตาใส่เฮา <laughs> อ่าบ่คือเฮ็ดกินอยู่เฮียนพี่น้องค่ะนะคะ คือจังพิซซ่านี่ เราก็สั่งเลยมื้อนี้อยากกินนั่นอยากกินเมนูนี้นะคะ แซ่บบ่แซ่บก็ค่อยว่ากันอันใดถนัดก็แซ่บพี่น้องมีมื้อวานนี่ล่ะผัดไทยอันว่ามันผัดไทยพี่น้องตำไทยเฮ็ดบ่เก่งอีหลีพี่น้องยอมรับนะคะอันใดเฮ็ดบ่ได้เนาะ ผู้ใดมีสูตรตำไทยดีๆแซ่บๆก็เม่นมาบอกแอนนั่น ข้างล่างนี่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาแล้วค่ะกุ้งเฮาพี่น้องกุ้งเฮามาแล้วจ้าบัดที่นี้เฮาก็สิใส่ข้าวนะคะ ก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะ พี่น้องคะ ใส่ข้าวลงไปแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวเพิ่มจากนี้อีกค่ะพี่น้อง นะคะ สงสัยจะบ่พอนะพี่น้องเนาะข้าวก็ได้ เราก็จะใส่ข้าวลงไปใส่ข้าวแล้วก็จะปรุงเครื่องปรุงพี่น้อง นะคะกินสองคน พี่น้อง นะคะ กินสองคนเท่ากับผัดอันพอดีพี่น้อง ผัวก็กินหลายเมียก็กินหลาย ใส่นี่พี่นี่เป็นนี่พี่น้องแอนบ่มีอันนั่นเด้ อันใดก็ว่าอัน แอนแอนจะไม่มีไอ้ซอสเด้พี่น้องซอสฝาเขียวบ่มีเขาก็สิ ผัดเท่าที่เฮาผัดได้พี่น้อง ใส่ลงไปนัวๆพี่น้องเพราะเฮาบ่มีซอสฝาเขียว แล้วเราก็ จะใส่อันนี้ลงไปพี่น้องค่ะ ผงชูรสนะคะ น้ำปลาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซอสฝาเขียวบ่มีนะคะ
А трава.
อือฮึ วันนี้นะคะพี่น้อง ก็สิเริ่มใส่นี่ค่ะ แครอทค่ะพี่น้องครับหอมใหญ่ใส่มันลงไปค่ะ อันหอมสดนี่เขาก็ใส่ที่หลังค่ะพี่น้อง นะคะ ทีนี้ก็ใส่ผงพี่น้อง ผงกะหรี่พี่น้องที่เขาไปซื้อมาเมื่อนี้ล่ะ นะคะ แล้วก็จะใส่ผงลงไปพี่น้องค่ะ สีสันมันก็สิแบบว่าเอองามขึ้นมานะคะ นี่ค่ะพี่น้องก็สีเหลืองๆอ้อยๆขึ้นมาแล้วบัดที่นี่ นะคะ วันนี้ใส่สับปะรดพี่น้อง หรือว่าบักนัดนั่นเองนะคะ สับปะรดนี่เมืองนอกนี่น้ำหลายนะคะพี่น้อง พยายามแบบว่าอย่าใส่น้ำมันลงไป เขาเฮาไม่สิแฉะ นี่ครับพี่น้องใส่ลงไป นี่พี่น้องใส่ลงไป พี่น้องเริ่มงามแล้วเด้ นะคะ ก็สิซิมนะพี่น้องหวานหลังจากใส่สับปะรดไปแล้วมันสิหวานส่ำใดนะคะเขาก็จะได้ใส่น้ำตาลถึกนะคะขันหวานข้าวโพดกับบ่ดีครับพี่น้อง อืม นี่ครับพี่น้องค่ะ ก็สิใส่น้ำตาลลงไป ใส่รสดีจักหน่อยพี่น้อง บ่มีช้อนพี่น้องเอ้ยช้อน เซาของเขาซื้อของบ่ทันได้ครบอยู่บางอย่างก็บ่มีเด้พี่น้อง อย่าฟ้าวตีฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้อง นะคะ ที่นี่พี่น้องคะใส่เม็ดลูกเกดค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะเม็ดลูกเกดนี่ก็ซื้อมาจากตลาดเด้อพี่น้องเฮาก็มาแช่น้ำล้างก่อนพี่น้องเห็นบ่สีสันเริ่มมาแล้วพี่น้องพอก็มีความเหลืองตัดความดำนะคะแล้วที่นี่ เริ่มงามแล้ว มาจ้าไปที่นี่ ก็ใส่พี่น้อง ก็ใส่ลงไปนะคะนี่ความเขียวทีเนี้ยนะคะ ความเขียวนะพี่น้อง สีสันก็เริ่มเป็นตะกินแล้วพี่น้องเอ้ยนะคะ สุดท้ายไปที่นี่พี่น้อง นี่ค่ะผง พริกไทยนะคะ เพื่อความหอมกรุ่น นะพี่น้องค่ะ ข้าวผัดเท่ากับผัดให้มันได้รสชาติกลางๆเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ก็จะได้กินกับอันได้หลายอย่างนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องขาปิดเลยปิดแก๊สนะคะ เรียบร้อย มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดค่ะมื้อนี้ ข้าวผัดสับปะรดนะคะฝีมือของแอนเอง ภูมิใจนำเหนอพี่น้องเอ้ย เอาคือออกไปไกลแต่บอกว่าอย่าออกไปไกลปะนั่นพี่แม่ทายกับเข่าแม่ก็ให้มันเห็นกับเข่าแม่ เออ นี่นะคะพี่น้องคะได้แล้วค่ะ ข้าวอบสับปะรดนะคะ คำว่าเบื้องไก่ๆในเปียงไม่สิเห็นติพี่ชา อยู่เนี่ยกวนมีนะ พี่น้องคะวันนี้ก็ตักใส่จานเลยค่ะ นะคะ ตักใส่จานเลย นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยพี่น้อง นี่ก็สิเหลือใบไส้กันนึงพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นหอมเขาก็โรยนะคะโรยข้างบนจบแล้วพี่น้อง มาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวกินน้ำน้ำกันนะจ้ามื้อนี้ก็ขอเสนอเมนูค่ะ ข้าวอบสับปะรดนะคะ มาเริ่มกันเลยจ้าเอากินแล้วพี่น้อง มาจ้ามากินน้ำกัน อืม แซ่บพี่น้อง มันน่ะยังไม่เห็นควันเนาะ เดี๋ยวกินแล้วก็สิอุ่นอันบวชบักอื้อพี่น้องให้พี่ชาเล่าซิม อืม ไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เราสองคนเด้อจ้า อืม
Скотина какая. Тапком сейчас запущу.
แมวมันรุ่นพี่น้องสิเฮ็ดข้าวมันไก่สู่เบิงนะจ๊ะ นี่ครับพี่น้องค่ะ กุ้งนี่ก็ซื้อมาจากตลาดเวียดนามพุ่นล่ะพี่น้อง ได้หลายหลายกินทันได้เบิดอยู่ถือว่าถูก กีเบกกี้ from Vietnam market นะ cheap cooking that many time we buy in the supermarket นะ ดอลลาร์ ไปเสียปอเฮ็ดให้แฟนให้ครอบครัวสามงสามีนะคะที่อยู่ต่างประเทศก็เฮ็ดสู่เขาเจ้ากินพี่น้องแอนคิดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ฝรั่งกินแล้วก็ต้องมักนะคะเพราะว่ามันบ่เผ็ดย่างไปอุ่นบวชบักอื้อพี่น้อง พี่ชาเรากินสิเบิดเหรออืม I will go cook
How do you call pumpkin soup in Thai?
อัน บวชฟักทอง
Fakton?
แย่ฟักทอง โนตตัวดูมาอยู่เว้าคำว่านี่บ่ได้เลยเด้
Who is Ton?
ฟักทอง
Okay.
สมันคิดแต่ความคิดสับปะดนอยู่หันเด้อมาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะบวชไว้ตะวันวังบายพี่น้องมาอุ่นปุ่นนะควนขึ้นห่วยๆอยู่
I immediately can tell it's too sweet.
ฮะ It's sweet thing. People love to eat after you eat uh, main food and after sweet.
It's not bad, it's just not my thing.
หืมแซ่บพี่น้อง บวชฟักทอง พอดีบักมันบักอื้อก็พอดีพี่น้องบ่เละหืม อันนี้ก็สองถ้วยนี่เบิดกะทิกล่องหนึ่งพี่น้องแต่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าไว้พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าคลิปนี้มันก็สิยาวเกินไปเนาะคลิปวงที่แล้วก็หลายกระโพดค่ะพี่น้องคะก็ขอบคุณนะคะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะที่เขามาเป็นกำลังใจนะคะให้เฮาสองคนเนาะ